สวัสดีครับผมวันพุธที่ ยี่สิบสอง นะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับ แอล สามสิบหก เช่นเคยนะครับผม ก็ วันนี้นะครับมาบอกวิธีการตั้งผานนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับ คนที่มือใหม่นะครับยังตั้งผานไม่เป็นหรือว่า คนที่ยังไม่มีรถไถนะครับผมก็อยากจะได้ความรู้เล็กๆน้อยๆในการตั้งผานไถนะครับผมว่า แต่ละจุดเขาตั้งยังไงนะครับผม ก็อันนี้ก็เป็น ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับผมก็แล้วแต่ ท่านจะตั้งอ่าแล้วแต่บางคนจะตั้งนะครับเพราะว่าการตั้งผานนี่ก็เหมือนการลับมีดกรีดยางนะครับและก็การกรีดยางนะครับมันจะ ไม่ค่อยเหมือนกันสักเท่าไหร่นะครับอาจจะเหมือนกันแต่ไม่ได้เหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม วันนี้ก็มาดานดินนะครับยังไม่จบสักทีนะครับผมก็ นี่ สำหรับ แอล สามสิบหก นะครับผมก็ใช้ผาน ยี่สิบสอง นะครับผมผาน ยี่สิบสอง ใช้อันเดียวกันกับ แอล สี่สิบ นะครับผม อันดับแรกนะครับการตั้งผานนะครับผมเขาจะให้ตั้งไอตัวคัดท้ายเนี่ย ให้ตรงกับ ตรงกับล้อฝั่งนี้นะครับตรงกับล้อฝั่งซ้ายนะครับผม เมื่อตั้งตรงกับล้อฝั่งซ้ายได้แล้วนะครับผม ให้ทุกคนมาดูนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้มันจะมีตัวหมุนซ้ายหมุนขวานะครับตั้งให้มันตรงกับ ล้อฝั่งซ้ายแล้วนะครับแล้วก็ ให้ มาหมุนตัวนี้นะครับตัวนี้เขาไว้ทำอะไรนะครับตัวนี้ก็ไว้ ถ้าขันเข้านะครับมันก็จะยก มันจะยก ตัวผานข้างหน้าขึ้นนะครับแล้วก็ผานข้างหลังก็จะกดลงนะครับทำให้ ด้านหลังนะครับ ไถเข้ายิ่งกว่าเดิมนะครับผมซึ่ง ส่วนตัวผมแล้วนะครับจะ หมุนเข้า หมุนเข้าเยอะทีเดียวนะครับหมุนเข้าเยอะทีเดียวเหลือไว้ประมาณ ข้อนิ้วนะครับผมแล้วก็ไถดูนะครับผม ตัวนี้จะยกขึ้นนิดนึงข้างหลังก็จะกดนะครับผม ไถดูถ้ามันเข้าก็โอเคนะครับถ้ามันยังไม่เข้าก็หมุนหมุนตัวนี้เข้าอีกนะครับหมุนเข้าอีก แล้วตัวนี้เขาไว้ทำอะไรนะครับตัวนี้เขาไว้ทำอะไร ตัวนี้เอาไว้ดัน ดันออกหมุนออกเนี่ยไว้กดกดคัดท้ายนะครับเวลาเราไถเจอดินแข็งๆนะครับ คัดท้ายมันจะไม่ไม่จมนะครับให้เรา ดันออกเพื่อที่คัดท้ายมันจะเกาะดินนะครับผม หมุนเข้าก็จะ ให้ฝั่งนี้ออก คัดท้ายก็จะ ไม่จมนะครับผมแค่นี้เอง แล้วนะครับการไถนะครับบางทีเราไม่ใช่ว่าเราจับ รถไถแล้วไปไถได้เลยนะครับมันไม่ใช่นะครับผมเราต้องดูพื้นที่ก่อนนะครับพื้นที่นานะครับบางทีมือใหม่จับ รถมาไถแล้วก็ไถเลยนะครับไม่ใช่นะครับมันต้องดูพื้นที่นานะครับ รอยเดิมเก่าของคนไถนะครับดูรอยเดิมเก่าของคนไถ เขาไถไถไปฝั่งไหนนะครับผม เขาไถเข้าไถออกนะครับถ้าเขาไถเข้าปุ๊บตรงกลางมันก็จะเป็นนูนๆนะครับพอเรา มาไถที่หลังนะครับเราก็ต้องไถออกนะครับ ถ้าเราไถเข้าปุ๊บมันก็จะยิ่งเป็นนูนนูนตรงกลางนะครับการไถเป็นแบบนี้นะครับผมไม่ว่าไม่ใช่ว่า เข้ามาปุ๊บไถเลยนะครับไถได้ไถเอาไม่ใช่นะครับการที่จะไถคันนาหนึ่งเนี่ยเราต้องดูก่อนว่าคนไถก่อนหน้านี้เนี่ยเขาไถ ไถ ไถออกกลางก็ไถออกข้างหรือว่าไถกลบกลางนะครับผมถ้าคนเก่าก็ไถ ออกข้างนะครับให้เราก็ไถเข้ากลางนะครับประมาณนี้นะครับผมซึ่งบางท่านก็ถามมานะครับถ้าทำ เหมือนที่บอกแล้วมันยังสะบัดอยู่นะครับมันยังสะบัดอยู่ก็คือรถไม่นิ่งนะครับ เวลาไถไปแล้วมันก็มันจะเอียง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 นะครับผมถ้า ถ้ามันเอียงนะครับก็สมมติว่า ขี้เมาเนี่ยมันตรงล้อนี้แล้วแต่มันยังเป๋ มันยังเป๋ไปฝั่งซ้ายนะครับผมก็ให้ขยับล้อ ขยับขี้เมาเนี่ยให้มาฝั่งขวานิดนึงนะครับแล้วก็ไถดูนะครับ ขยับไปเรื่อยๆนะครับจนรถ มันนิ่งนะครับผมไม่ใช่ว่า จำเป็นต้องให้ตรงล้อนี้อย่างเดียวนะครับผมบางผานก็เป็นขนาด ไม่เท่ากันนะครับบางผานขนาด บางทีผานห้าบางทีผานหกนะครับตั้งไม่เหมือนกันนะครับผม บางทีตั้งตรงล้อล้อแล้วแต่ยังสะบัดนะครับก็ให้ขยับหานะครับขยับหาแค่นั้นเองนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากนะครับอันนี้ตั้งซ้ายตั้งขวานะครับอันนี้ตั้งให้มัน กินกินหน้ากินหลังนะครับและอันนี้ตั้งกดคัดท้ายนะครับผมแค่นี้เองนะครับ วันนี้ก็ ขอจบแค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ